ไม่มี ครับก็ เรียนคณาจารย์และก็สวัสดี นักศึกษาทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมวันนี้ในนามของภาควิชาเทคโนโลยีการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง นะครับที่มาร่วมกันก็เรารู้สึกอบอุ่นพอสมควรนะครับตอนแรกก็ยังกังวลว่า มาไกลๆเพราะเวลาลงมาใต้เนี่ยจะไกลที่สุดทุกครั้งนะครับเพราะนั้นก็ขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นไกลๆสุดโคราชทางขอนแก่นทางนู้นนะครับทางภาคกลางทาง ของมน.นะครับก็ทางของ พิษณุโลกก็มาร่วมนะครับก็ขอขอบพระคุณมากครับในโอกาสนี้นะครับก็เราก็มีคณะวิทยากร3ท่านที่จะมาร่วมกันเสวนาในส่วนของ เรื่องของพหุวัฒนธรรมนะครับแล้วก็เราในฐานะนักเทคโนที่จะมีหน้าที่เรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษาต่างๆครับในเบื้องต้นนะครับก็ขออนุญาตแนะนำคณะวิทยากรทั้ง3ท่านในวันนี้นะครับก็ ขออนุญาตส่งไปที่ห้อง control นะครับได้เปิดไฟล์เสียงแนะนำประวัติของคณาจารย์ครับขอเรียนเชิญรับฟังครับ
ช่วงต่อไปเป็นการเสวนาเรื่อง นวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษากับการพัฒนาการศึกษาในสังคมพหุวัฒนธรรม ซึ่งท่านวิทยากรให้เกียรติมาเสวนาครั้งนี้ 3 ท่าน ท่านแรก รองศาสตราจารย์ดร.คณิตานิจจรันกุล ท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขา Curriculum and Instruction Educational Media จากมหาวิทยาลัยมิสซูรี ประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ท่านที่สอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์จิรพันธ์เดมะ ท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาเทคโนโลยีทางการศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอิสลามยะลา ท่านที่ 3 ดร.พงษ์พัชรินทร์พุทธวัฒนะ ท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาอุดมศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันท่านเป็นอาจารย์พิเศษและอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ หลักสูตรศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาภาวะผู้นำ และนวัตกรรมทางการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ขอเรียนเชิญ รองศาสตราจารย์ดร.คณิตานิจจรันกุล ผู้ช่วยศาสตราจารย์จิรพันธ์เดมะ และดร.พงษ์พัชรินทร์พุทธวัฒนะ
ครับก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับวิทยากรทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในประเด็นหัวข้อที่เราจะคุยวันนี้นะครับจะเห็นว่าคณะวิทยากรทั้ง3ท่านนะครับจะมีความหลากหลาย นี่คือบทบาทหนึ่งของความหลากหลายทางวัฒนธรรมหรือเราเรียกว่าพหุวัฒนธรรมแม้แต่ตัววิทยากรก็เป็นพหุวัฒนธรรมแล้วนะครับอันนี้ก็จะได้นำสู่ประเด็นตรงนี้ทีนี้ทำไมเราจะมีประเด็นนี้ขึ้นมาเนื่องจากว่าในปัจจุบันสังคมโลกนะครับที่มันก้าวเข้าไปสู่จากสังคมในท้องถิ่นจนถึงสังคมโลกมันมีความหลากหลายมากนะครับเราในฐานะนักเทคโนโลยีการศึกษาเราก็คงจะต้องหลีกหนีไม่ได้ที่จะต้องเข้าใจความเป็นพหุวัฒนธรรมพหุวัฒนธรรมนั้นจริงๆแล้วความเข้าใจในมีความเข้าใจที่หลากหลายมาก นะครับอาจจะถูกบ้างผิดบ้างตรงบ้างไม่ตรงบ้างเฉียดเฉียดบ้างเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับก็จะได้เชิญคณะวิทยากรทั้ง3ท่านเนี่ยนะครับมานำเสนอแล้วก็ให้ไอเดียแนวทางต่างๆเรานะครับซึ่งผมขออนุญาตชี้แจงว่าในการที่เราจะเสวนาวันนี้เราจะแบ่งเป็น2รอบนะครับรอบที่1นะครับก็อาจารย์ทั้ง3ท่านจะมีคุณลักษณะพื้นฐานอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่เพราะนั้นเราก็ได้รบกวนกับเรียนอาจารย์มาช่วยคุยนะครับอย่างเช่นท่านแรกอาจารย์พงษ์พัชรินทร์ก็จะมีเป็นนักจิตวิทยาที่มีความเข้าใจเรื่องความเป็นบุคคลต่างๆในช่วงแรกท่านก็จะได้คุยกับพวกเราในส่วนของความเข้าใจให้ตรงกันในหลักการและแนวคิดเกี่ยวกับพหุวัฒนธรรมว่ามันเป็นอย่างไรตรงกันไหมกับที่เราเคยรับฟังมาท่านที่สองนะครับท่านอาจารย์จิรพันธ์เดมะอาจารย์นี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ตรงนี้แต่ท่านเป็นคนที่ทำงานในวงกว้างในระดับอาเซียนท่านจะมีบทบาทมากนะครับเดี๋ยวท่านจะฉายแววให้ฟังว่าในความเป็นพหุวัฒนธรรมเนี่ยเมื่อก้าวเข้าสู่ความหลากหลายคนที่มันอยู่ร่วมกันในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนมันจะมีความเป็นอยู่อย่างไรหลากหลายลักษณะจะไปแนวไหนอย่างไรนะครับส่วนท่านอาจารย์คณิตาท่านเป็นอาจารย์นักการศึกษานักเทคโนโลยีที่อยู่กับการศึกษามานาน นะครับใน40 กว่าปีที่ท่านอยู่ตรงนี้เพราะนั้นท่านจะฉายแววให้ฟังว่าในนวัตกรรมพหุวัฒนธรรมไปทางการศึกษาเนี่ย มันควรจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่ง3ท่านเนี่ยจะพูดเรียงลำดับไปเราจะเห็นว่าเมื่อฟังทั้ง3ท่านจบ นะครับท่านทั้งหลายก็จะเข้าใจว่าพหุวัฒนธรรมคืออะไร ความอยู่ร่วมกันในประชาคมอาเซียนหรือความอยู่ร่วมกันในความหลากหลายทางศาสนาวัฒนธรรมต่างๆมันควรจะเป็นอย่างไรจากอาจารย์เจรพันธ์แล้วอาจารย์คณิตาจะมาขมวดให้เราฟังว่า ในบริบทของนักการศึกษาจริงๆเนี่ย มันสำคัญอย่างไรนะครับในรอบที่1ส่วนรอบที่2นะครับก็ทีนี้ก็จะเป็นแนวคิด ที่จะมอบให้กับ นักศึกษาที่มา ก็คือเรื่องของแนวคิดและแนวโน้มในการที่จะใช้ ความเป็นพหุวัฒนธรรม และก็ความเป็นนักนวัตกรรม นักเทคโนโลยีการศึกษา สู่การพัฒนาการศึกษาอย่างไร ซึ่งตรงนี้อาจจะได้แนวไอเดียอีกมุมหนึ่ง อาจจะนำไปสู่หัวข้อวิจัย อาจจะไปนำไปสู่วิทยานิพนธ์ต่างๆ ได้ ซึ่งอาจารย์ทั้ง 3 ท่านก็จะมีประเด็นตรงนี้ ในเบื้องต้นนะครับ ผมก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านดร.พงษ์พัชรินทร์นะครับ ได้ กรุณาฉายแววแนวคิดแนวทางหรือหลักการของพหุวัฒนธรรมว่ามันเป็นอย่างไรเพื่อจะปรับความเข้าใจให้ตรงกันนะครับ ก็ขอรอบนี้ก็ช่วงรอบก็ประมาณสัก 10 นาทีนิดๆนะอาจารย์เพราะว่าเราอาจจะล่วงเลยนิดๆนะครับขอนั้นช่วงแรกก็ขอกราบเรียนเชิญท่านดร.พงษ์พัชรินทร์ครับผม
ตอนนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจจะเหลือนิดหน่อย
กราบนมัสการท่านพระคุณเจ้านะคะ ก็ขอกราบสวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะซึ่งก็เป็นนักเทคโนซะเป็นส่วนใหญ่นะคะอาจารย์ตุ๊กอาจจะเป็นสิ่งแปลกปลอมนิดนึงเพราะว่าในที่ present มาไม่ได้แนะนำว่าปัจจุบันทำอะไรนะคะนอกจากเป็นอาจารย์พิเศษของหลักสูตรปริญญาเอกแล้วอาจารย์ตุ๊กเป็นนักพูดของเมเจอร์ซีนีเพล็กคือฉีกตัวเองไปเป็นนักพูดนักเดี่ยวไมโครโฟนของเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กพูดอบรม HR ทั่วประเทศนะคะ วันนี้มาทำหน้าที่เป็นนักมนุษยวิทยาอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยเราจะคุยกันถึงรากของศัพท์ ที่มันเป็นที่มาของคำว่าพหุวัฒนธรรมก็คือตัว culture ตัววัฒนธรรมขออนุญาตนะคะที่จะพูดถึงวัฒนธรรมในเชิงมนุษยวิทยานะคะ ถ้าถามว่าสังคมที่ใหญ่ที่สุดในโลก สังคมที่ใหญ่ที่สุดในโลกคืออะไรใครตอบได้ ตั๋วหนังฟรีเมเจอร์10 ใบเอ้า เดี๋ยวไปทวงให้ สังคมที่ใหญ่ที่สุดในโลกคืออะไร ครับผม มันมาจากไหนวะเนี่ย ใครตอบได้ที่มันต่างจากนี้มั้งมีไหมครับ เชิญค่ะน้องเสื้อแดง อาจารย์ตุ๊กถามว่าสังคมอะไรในโลกนี้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เชิญค่ะให้ไวให้ไว อะไรนะลูก อีหยังวะ
Social Network
Social Network ไม่มีใครตอบถูกเลยอาจารย์ตุ๊กก็รอไม่ได้ด้วยนะคะเพราะว่ามีเวลาแค่10 นาที นะคะทางนู้นเหรอคะเชิญค่ะ สังคมออนไลน์ก็ยังไม่ถูกนะคะจริงๆง่ายมากคุณคิดอะไรกันเยอะวะ สังคมที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือโลก แมนบอ แมนบอ แมนนะคะโลกค่ะถือว่าเป็นสังคมที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันประกอบไปด้วยประเทศต่างๆเป็นพันเป็นหมื่นจริงหรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะอาจารย์ตุ๊กเรียนมนุษยวิทยามาสมัยเรียนปริญญาโทนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสไป นะคะไปอยู่ในชนเผ่าที่เรียกว่าพวก ethnic group นะคะในมาเลเซียพวกนิกิโต้ก็เป็นชนกลุ่มน้อย ใน แยกตัวมาจากพวกซาไกสูงที่สุดของเขาสูง145เซนอาจารย์ตุ๊กเรียนปริญญาโทสาขามนุษยวิทยาวัฒนธรรมที่มหาวิทยาลัยศิลปากรคณะโบราณคดี นะคะทูลกระหม่อมน้อยคือสมเด็จพระเทพท่านก็ส่งไปให้ไปฝึกงาน4เดือนที่นิกิโตชนเผ่านิกิโต ซาไกในมาเลเซีย อาจารย์ตุ๊กถูกเรียกว่าต๊อกม็อก TOKMOK ที่ โปรดกรุณาสะกดมันคล้ายๆภาษาญี่ปุ่นฟังดูเท่มากเลย TOKMOK ถ้าคนฟังว่าต๊อกม็อกมันแลดูสั้นๆป้อมๆเนาะ ใช่ไหมต๊อกม็อกกับป๊อกต๊อกม็อกจริงๆมันแปลว่าหญิงสาวผู้สง่างามอาจารย์คณิตาหนู ไม่ธรรมดานะอาจารย์หนูสูง149หัวหน้าเผ่ามันสูง145เพราะฉะนั้นเวลาหนูเข้าไปปั๊บเนี่ยหนูสูงที่สุดเลยแล้วก็เอาไปไกลๆสูงสุดเพราะฉะนั้นเขาก็เรียกว่าต๊อกม็อกต๊อกม็อกตั้งแต่นั้นมาพอกลับมาเมืองไทยทุกคนก็จะเรียกว่าอาจารย์ต๊อกม็อกจนถึงทุกวันนี้ก็จะติดนะคะท่านอาจารย์วสันต์ก็ยังจะเรียกว่าต๊อกม็อกต๊อกม็อกอยู่แต่ว่าอาจจะไม่รู้ว่าที่มามาจากไหนเนี่ยนะคะไปอยู่ที่นั่นจำได้ว่าพอเด็กผู้ชายเนี่ยนะคะอายุประมาณ12-13เนี่ยนะคะเด็กพวกนี้เป็นเงาะอะหัวหยิกอะไรเป็นเงาะพวกนี้เขาก็จะเอาไปจับไว้อยู่ในกระท่อมซึ่งอยู่บนยอดตาลจะได้อธิบายไม่ได้วัฒนธรรมเนี่ย นะคะเป็นต้นตาลต้นมะพร้าวต้นตาลเนี่ยเขาจะจับยอดมันมัดรวมกันแล้วก็ไปสร้างกระท่อมอยู่ข้างบนอาจารย์วุฒิศักดิ์เสร็จแล้วก็จับไอ้เด็กอายุ12-13ซึ่งกำลังจะให้มีเมียเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้น นะคะเสร็จแล้วให้อยู่บนนั้น1อาทิตย์โดยมีแม่หมอเป็นผู้หญิงสอนเรื่องเหมือนบิดาค่ะ เหมือนบิดาค่ะขึ้นไปสอนเพศศึกษา1สัปดาห์สอนการปั้มกัน นะโดยมีครูบาอาจารย์นั่งกันแล้วก็บรรยายกันเลยว่าวิธีการที่จะมีภรรยาทำยังไงสอนกัน1สัปดาห์หลังจากนั้นมาเด็กหนุ่มคนนี้ลงมาแล้วจะต้องไปหาแพะอะค่ะหาแพะหาหมูเพื่อที่จะไปขอผู้หญิง เอาไปขอผู้หญิงเราไปอยู่นะคะเราก็ขอเขาว่าเนื่องจากว่าเราถูกส่งมาเรียนทางด้านวัฒนธรรมเราขอขึ้นไปสังเกตการแบบใกล้ชิด เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายเพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยได้นั่งอยู่ร่วมประกอบพิธีกรรม1อาทิตย์นั้นด้วยอย่างสะใจ นะคะเพราะว่าเวลาการสอนเนี่ยคือเขาจะมีวิธีการก็คือการมีเพศศึกษาแล้วเขาก็จะใช้วิธีการก็คือการนอน1ครั้งกรีดที่ข้อแขน1ครั้งใช้มีดกรีดนะคะ1ครั้งแล้วก็เอาน้ำมันมะพร้าวทากรีดไป7วันนะคะที่ดูกรีดไป7แผลแล้วก็เรามองเราไม่เข้าใจ วิธีการของเขาอันนั้นเป็น1อันนะคะที่ฉันยกให้ฟังว่าโลกเราเป็นสังคมที่ใหญ่ที่สุดประกอบไปด้วยสังคมย่อยๆซึ่งมันมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมอธิบายคำว่าวัฒนธรรมว่าคืออะไรนะคะตัวอย่างเมื่อกี้นี้ยังเห็นไม่ชัดตัวอย่างที่โดนกับตัวเองเมื่อไม่นานนี้เนื่องจากตัวเองอายุมาก ถ้าบอกอายุแล้วมันอาจจะสะเทือนนะคะเกิด04แต่ยังเป็นโสดรักษาคานอันเหนียวแน่น ก็เข้า Facebook เขาบอกว่าการเข้า Facebook มันจะหาแฟนได้ เอาวะ ลองดู นะคะรับแหลกเลยนะคะ ใครเข้ามาเราก็รับรับรับเป็นเพื่อนหมดเลย ก็มีหนุ่มคนหนึ่งเป็นหนุ่มอังกฤษ มาจากออกซฟอร์ดเข้ามา เขาบอกว่าเขาสนใจที่อยากได้ผู้หญิงไทยเป็นภรรยา ก็เพราะว่ามีตำราเล่มหนึ่งช่วยฟังด้วยนะคะ มันเศร้ามากเลย ไม่รู้ว่าคุณจะทราบกันหรือเปล่า เขาไปเปิดดูเขาดูใน Google เนี่ยค่ะ มีคนแปลสุภาษิตสอนหญิงเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเขาตัดสินใจเมื่ออ่านจบว่าจะต้องหาเมียคนไทย และดิฉันเป็นคนแรกที่เขาคลิกเข้ามา แล้วขอที่จะแบบเป็นเพื่อน มันควรจะเศร้าหรือมันควรจะดีใจ เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะนะคะผลปรากฏเขาบอกว่าหน้าแรกเลยที่เขาเปิดอ่านก็คือว่าสุภาพสตรีไทยเป็นกุลสตรี หนึ่งข้อที่หนึ่งตื่นก่อนนอนทีหลังสามี ข้อสองกราบเท้าสามีก่อนนอน มันอ่านสองข้อมันสมัครมาเป็นแฟนคนไทยเลย เราก็บอกจากสองข้อนี้ดิฉันก็คิดว่าดิฉันคง unfriend คุณไปแล้ว เพราะว่าปัจจุบันนี้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ที่อาจารย์ตุ๊กพูดมาทั้งหมดนี้อาจารย์ตุ๊กพยายามจะบอกอะไรคุณ บอกถึงความต่างของ the way of life อะไรคะ ช่วยกันหน่อยอย่ามานั่งหลับๆอยู่แบบเมื่อกี้ไม่เอา ทำมาหากินกันหน่อยค่ะ The way of life คืออะไร วิถีชีวิตใช่ไหมคะ วิถีชีวิตที่มันรวมกันแล้วเนี่ย แล้วมันบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของสังคมแต่ละสังคมนั้นเนี่ย เราเรียกว่าวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมก็คือ รูปแบบของวิถีชีวิตที่สะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของสังคมแต่ละสังคม เพราะฉะนั้นการที่เรามองปั๊บแล้วเรารู้นี่คือคนลาว นี่คือคนไทย อะไรบางอย่างที่เราทำแล้ว สวัสดีค่ะ หรืออะไรบางอย่างที่เราทำถูกไหมคะ ทำก็ทำไม่เป็นหรอกนะ แต่ว่ามันทำออกมาแล้วมันรู้เลยว่านั่นคือคนไทย เอกลักษณ์นั้นไม่ใช่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติงั้นขอสรุปอย่างรวดเร็วว่าคำว่า culture ตัวเดียวเนี่ยมันหมายถึงรูปแบบวิถีชีวิตที่ถูกกำหนดขึ้นมาจากคนที่อยู่ในสังคมเดียวกันว่าเราจะให้สิ่งที่เรากำหนดขึ้นมานั้นเนี่ยเป็นรูปแบบการดำเนินชีวิตร่วมกัน เราตกลงร่วมกันว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง และดี แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าคนไม่ได้อยู่ในสังคมเดียวกันไอ้รูปแบบนี้มันอาจจะเป็นยังไงคะที่รัก แบบสอนหนังสือเลยไว้ถาม มันอาจจะเป็นยังไงคะ อย่างเช่น นิวซีแลนด์บอกว่าเห็นคนไทยที่ไปเรียนที่นิวซีแลนด์ถือไอ้กระแป๋งกระป๋องอันหนึ่งนะอาจารย์นะ แล้วก็เก็บหอยอะค่ะ ที่อยู่หอยนางรมหอยอะไรเงี้ยที่อยู่บริเวณชายหาดเอามาแล้วก็มาเผากิน แล้วก็เรียกพวกเราว่า uncivilization ผู้ป่าเถื่อน มันว่าเราป่าเถื่อน เราอร่อยแซ่บหลายแซ่บอีหลีเลย มันว่าเราป่าเถื่อนเลย เขาเอาอะไรมาตัดสินคะที่รักคะ เขาเอา the way of life ของเขาถูกไหมคะ เอาวิถีชีวิตของเขามาตัดสินเรายันนำโยงลากเข้ามาขนาดนี้กำลังจะบอกว่า เมื่อสังคมที่มันใหญ่ที่สุดก็คือโลก และมันก็ประกอบไปด้วยสังคมย่ ย่อยๆซึ่งมีวิถีชีวิตที่มันแตกต่างกันแต่ต้องอยู่รวมกันเป็นโลกโลกใบนี้อยู่รวมกันได้ยังต้องมีกฎบัตรอะไรบางอย่างที่จะบ่งบอกว่าถ้าเราจะอยู่ร่วมโลกกันคุณต้อง1 2 3 4 5คุณฟังที่รักคะเพื่อนๆอาจารย์ที่เคารพทุกๆท่านคะเราไล่ลงมาเล็กเลยลงมาดิฉันมาเป็นรองคณบดีคณะศึกษาศาสตร์เมื่อปี 2548 นะคะนานมากมาแล้วลงมาด้วยความเต็มอกเต็มใจมาเปิดหลักสูตรปริญญาเอกนะคะลงมาตรงนั้นภาพแรกที่เห็นอาจารย์วสันต์พาไปทานข้าวที่ตลาดโต้รุ่งที่ปัตตานี แล้วมันก็เป็นภาพที่งดงามจนถึงวันนี้ปีนี้ปี 55 เข้าไปแล้วยังไม่ลืมภาพของชาวบ้านมุสลิมนั่งร้อยพวงมาลัยใช่ไหมดอกรักพวงมาลัยดอกมะลิอะค่ะขายให้กับคนไทยพุทธ ซื้อเอาไปไหว้พระ นี่คือความงดงามของความต่างของศาสนาแต่ทำไมเขาถึงสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะเราจะมาดูคำว่าพหุวัฒนธรรม Multicultural Society มันแปลว่าอะไรเมื่อวัฒนธรรมหมายถึงเอกลักษณ์ที่เป็นรูปแบบวิถีชีวิตที่แสดงความเป็นตัวตนของแต่ละสังคมพหุวัฒนธรรมก็คือการรวมตัวกันของสังคมที่มันมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วมาเป็นยังไงกันคะ มาเป็นยังไงกัน มาอยู่ร่วมกันโดยผ่านกฎกติกาอะไรบางอย่าง กฎกติกาที่ว่านั้นต้องผ่าน socialization ผ่านกระบวนการขัดเกลาเพื่อที่จะได้เรียนรู้เรียนรู้ทำไมเรียนรู้เพื่อที่จะยอมรับ เพราะฉะนั้นในสังคมพหุวัฒนธรรมจริงๆแล้วมีนักการศึกษาพูดเอาไว้หลายๆคนเลยถ้าจะเอามาสักคนหนึ่งนะคะอย่าง Banks and Banks เนี่ยนะคะ พูดได้ครอบคลุมที่สุดว่าเวลาที่เราพูดถึงสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยกรุณาอย่านึกถึงความต่างของสังคมที่ต่างกันแค่ภาษาหรือศาสนาเท่านั้นแท้จริงแล้วเรามอง6มิติด้วยกันนะคะเรามองตั้งแต่ ethnic ความเป็น ethnicity ความเป็นกลุ่มชน อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ในกลุ่มชนมันประกอบไปด้วยเชื้อชาติใช่ไหมคะเผ่าพันธุ์เชื้อชาติอันที่สองนะคะนอกจากกลุ่มชนแล้วก็คือภาษา นะคะมีภาษามีศาสนา มีการแบ่งระดับชั้นหรือชนชั้นทางสังคมมีการกำหนดบทบาททางเพศและเหนือสิ่งอื่นใดซึ่งจะโยงเข้าสู่ระบบการจัดการศึกษาในสังคมพหุวัฒนธรรมนั่นก็คือในเรื่องของความสามารถพิเศษของปัจเจกบุคคล งั้นขออนุญาตทวน วันนี้เรือลำเดียวกันที่นั่งอยู่บนนี้เราจะไปในประเด็นเดียวกันก็คือว่าเราจะสรุปว่าสังคมพหุวัฒนธรรมนั้นมิได้หมายถึงสังคมที่มีความต่างเฉพาะแค่ภาษาและศาสนาเท่านั้นแต่เรารวมถึงความต่างตั้งแต่กลุ่มชนก็คือเชื้อชาตินะคะภาษาศาสนาบทบาททางเพศระดับชั้นทางสังคมรวมทั้งเรื่องของความสามารถพิเศษของแต่ละปัจเจกบุคคล นะคะเรียนขออนุญาตตรงนี้นะคะ10 นาทีตรงนี้เริ่มต้นอย่างนี้แล้วก็นิดนึงนะคะในเมื่อเรากำลังปี 58 เรากำลังจะก้าวสู่การเป็นประชาคมอาเซียนสังคมที่เป็นพหุวัฒนธรรมซึ่งเราต้องยอมรับว่าเราหลีกไม่พ้นเรียนอยู่กทมบ้านอยู่บางแคตอนนี้เริ่มรื้อแล้วค่ะเขาเริ่มรื้อไอ้ป้ายที่บอกทางอ่ะอาจารย์วุฒิศักดิ์แล้วก็เริ่มทำเป็นป้าย2ภาษาเพราะว่ากทมถูกบังคับแล้วว่าป้ายทุกป้ายที่บ่งบอกทางบนกรุงเทพมหานครต้องมี2ภาษาร้านรวงต่างๆต้องเป็น2ภาษาทั้งหมดเพราะฉะนั้นในอนาคตอันใกล้นี้นะคะเราเองกำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นสมาชิกของประชาคมอาเซียนการที่เราจำเป็นต้องศึกษาในเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของพหุวัฒนธรรมนั้นเป็นเรื่องใกล้ตัวและสิ่งที่จะทำให้เราสามารถปรับตัวเกิดความเท่าเทียมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมได้นั่นก็คือผ่านกระบวนการ socialization นั่นก็คือสถานศึกษาเดี๋ยวอีก2ท่านก็คงต้องทำหน้าที่ตรงนี้นะคะว่าสถานศึกษาต้องปรับตัวเองอย่างไรถึงจะมี culture ของอาเซียน culture ถึงจะมีภาษาของอาเซียนเข้ามาเกี่ยวข้อง ผ่านในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของเทคโนโลยีอย่างไรนะคะเรียนเองอยู่กรุงเทพเด็กโรงเรียนเด็กเล็กๆเนี่ยพ่อแม่ซื้อสารพัดไอให้ลูกเล่นแล้ว นะคะกระดานชนวน ใช่ไหมคะเล่นได้ไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวถ้าจะกรุณานะคะท่านอาจารย์คณิตาค่ะลองบอกหนูอยากจะฟังจริงๆก่อนจะกลับไปตรงนี้เวลาหนูขึ้นไปบนเวทีที่พารากอนเนี่ยอยากจะบอกกับทุกๆคนว่าเขาถามเสมอเลยอาจารย์ตุ๊กช่วยบอกหน่อยการที่รัฐบาลซื้อเอาละหาเรื่องแล้วกูนะคะการที่รัฐบาลซื้อไอ้แพดให้เด็กเนี่ยแท็บเล็ตให้เด็กเนี่ยนะคะมันโอเคไหมสำหรับเด็กป.1 มันโอเคแต่มันโอเคยังไงเดี๋ยวถ้าอาจารย์ไม่กล้าพูดเดี๋ยวหนูช่วยนะคะตัวใครตัวมันครูคงได้เท่านี้ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณท่านอาจารย์ตุ๊กนะครับอาจารย์ตุ๊กมก ก็คือเป็นอาจารย์สอนตอนเรียน coursework กับไอวิชาพหุวัฒนธรรมกับท่านนะครับ ตอนเรียนปริญญาเอก ทีนี้เมื่อกี้อาจารย์ตุ๊กพยายามที่จะฉายแววเข้าใจตรงกันนะครับ ก็คืออย่างน้อยที่สุดใน 6 ประเด็นของความเป็นพหุวัฒนธรรมนะครับ ตรงนี้ อาจารย์ก็คงจะพูดเร็วๆ อาจารย์ปกติอาจารย์เดี่ยวไมโครโฟนครั้งละ 3 ชั่วโมงนะครับ บัตร 450 นะครับ ใครสนใจก็เมเจอร์ใครแต่พวกเรานักเทคโนครับ แน่นอนที่สุด YouTube ครับ แน่นอนที่สุดครับ ไม่ต้องจ่ายตังค์ครับ เข้าไปเลย <laughs> โอเคครับ ทีนี้ในส่วนของเมื่อเราความเข้าใจตรงกันแล้วจูนตรงกันว่าในพหุวัฒนธรรมทั้ง 6 ประเด็นเนี่ยมันมีความหลากหลายอยู่นะครับ